สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุ สาธุ ภิกขุนันตุพนโตเยเทวาสันธาตุราเทวดาเจ้าทั้งหลาย อาที่ยังใหญ่อยู่ อาทุกหมู่ไม้ไผ่พนอมตลอด อาเมเจ้าธรณีผู้สถิตอยู่ในแผ่นดินแผ่นน้ำทุกแห่ง ตลอดแม่อภพระภูมิเจ้าที่พร้อมหลวงปู่พระธาตุพระเสียงจงเป็นมาก็มาเป็นสักขีพยานในการทำบุญครั้งนี้ก็ขาเถินสาธุ อิมานิมายังพันเต มาตกาภัตตานิ สาวริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมาตกาภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งอาปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มาตกะภัตตาหารทั้งหลาย พร้อมด้วยปัจจัย พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรธิดา และญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้รับส่วนอุทิศ ตามเจตนาประสงค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญสา
สาธุสาธุ
ธุ มันบ่ใหญ่แบบนี้นะ กัน
เย็นแล้วเขา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทัสมิงฐาเนอิมานิภิกขานิสาอุปพัฒนาสตะพราชภาโภชนาอาหารานิตักขิลนาเตชะชานิธเมรชานิกิตตะมรณะพุทธธรรมเจติยโพธิลุขาโภชนะทายะนิยาเทมิอิทังเมโภชนังกายะมาตายตะกสัตถินังเอหิตวังสุขติงคตะข้าวน้ำนี่แต่งให้พระภูมิเจ้าที่ที่สถิตสถานอยู่ณที่นี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอจงมา รับมาเสพมากินกินแล้วจงไปสู่สุคติด้วยเถิดสาธุ
อิทังญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาจโยอิทังญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาจโยอิทังญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาจโย สาธุสาธุ ขอประกาศเด้อขอประกาศอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันมาทำบุญ ทำ สังฆทานในมื้อนี้ ได้มาทำได้มาบริจาคค่ากระเบื้องมุงหลังคาได้มาบริจาคทรัพย์สิน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ เมื่อนี้ก็เป็นมื้อห่อเข่าประดับดินเมื่อบุญเดือน10ห่อเข่าน้อย เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปถึง ญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนที่ล่วงลับไปแล้วให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ อันได้รับแล้วตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์คันถึงสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันมาทำบุญในมื้อนี้จงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับให้แก่ญาติแก่โยมทั้งหลายให้มีอายุวันนาสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไปหากประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมและบ่เหลือวิสัยแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ เอาเตรียมตัวกรวดน้ำละพรเด้อ บัดนี้พระสงฆ์สามเณรจะได้ให้พรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป เอารับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขีที
ขายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอ
ธัมมาวั
ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อาทาสิเมอากาสิเม
ยติมิตาสักขะจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตามนุสารังนาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตัมเปตานามัทายะเอวังติทันติยาจโยยัญจะโคทักขินาทินังสังฆมิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาส ทานาโสอุปกปปติโสยติธัมโมจะอายัง
นิทัสสิโต
เปตานะปูชาจักตาอุราลาภาลัญจะภิกขุนังมนุปทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพ
เพสัตตาเวลาโหน
ตุสัพเพสัตตาพยาปชาโหนตุสัพเพสัตตานิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุสุขี อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิท
ธิธนังลา
ภังโสทิภคยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัก
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพ
เทวตาสัพพธัมมา
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
รดน้ำพระพุทธมนต์ก่อนเด้อญาติโยมเป็นสิริมงคล
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโห ชยา
สุสยมัง
คะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิ เส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง
ยะกัมมัง
วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ